ขวดน้ำอัดลม ขวดน้ำหวาน ที่รับประทานเรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่ไม่ได้ใช้งาน ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้เลยครับ โดยที่นำคอขวดนะครับ มาตัดกับกรรไกร ตัดท่อ พี วี ซี หรือจะใช้เลื่อยตัดเหล็กครับ ในการที่นำมาตัดคอขวดแบบนี้ เราจะนำคอขวดที่ได้ไปใช้งานนี่นะครับ เมื่อตัดได้แบบนี้แล้วให้นำฝาบริเวณคอขวด มาใช้ในการตัดครับ ตัดครึ่งโดยใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กครับ ในการที่ตัดคอขวด ตัดไปได้แล้วก็จะผ่าครึ่งได้แบบนี้ และนำนำคอขวดนะครับ ไปยึดติดกับบริเวณขอบประตูหน้าต่างหรือที่บริเวณที่เป็นที่ว่างในการที่จะใช้จัดเรียงอุปกรณ์สิ่งของ ยึดติดโดยน็อตสกรูครับ นี่นะครับก็จะได้เป็นระเบียบเรียงกันแบบนี้ และนำอุปกรณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาด หรือจะเป็นไม้ถูพื้น หรือไม้กวาดหยักไย่เนี่ยนะครับ มาใส่จัดเรียงได้เลยแบบนี้ครับ จะได้ไม่ต้องวางเกะกะ แล้วก็จะได้เป็นระเบียบนี่นะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีการที่จะเก็บสิ่งของท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ